ครับ
สวัสดีครับทักทายพี่น้องช่างทางช่องสถานีหมอลำนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ป๊อปด้วยนะครับโอ้ยอันเป็นเกียรติหลายเด้ถามอันเปิดโทรศัพท์ไปนำรถอันเปิดอันเบิ่ง YouTube เพิ่นก็ฟังไปนำรถจะเห็นเลยเด้ฟังแต่คลิป
ฟังวิจารณ์หมอลำมื้อใดน้อสิมายามมันสำนักงานซานเล้าเว้ากันอยู่ในรถอยู่บัดนี้มื้อนี้ได้พ้อกันแล้วครับพี่น้องบัดนี้
เออ ก็ ได้พ้อแล้ว <laughs>
บ่อยากมาปีนี้เขาจะว่าซานเล้าเฮ็ดคักว่าซั่นว่าก็เลยมาอยากรู้ว่าเป็นจังไดแหน่เว้าสู่ฟังแหน่ว่าปีนี้เฮ็ดอิหยังแหน่
ปีนี้ก็บ่ถิ้มของเก่าครับ ก็คือเราก็เฮ็ดตามบล็อกที่เราบล็อกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับก็คือเราเน้นการเฮ็ด งานแสดงของบูธนี่เว้าก่อนเนาะพี่ป๊อปคือบูธแบบ บูธที่ลงรายละเอียดคักน่ะนะครับแบบว่า สิเป็นเหมือนวิจัยเลยเดะเหมือนวิจัยเฮ็ดวิจัยตั้งแต่3 ทุ่ม ฮอดสอดแจ้ง6 โมงเช้าจั่งซี้นะครับแบบว่าเฮ็ด เราเบิ่งแบบว่าคนเบิ่งประมาณช่วงใดคนอายุประมาณเพศจั่งใดเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ครับแล้วก็จั่งออกมาเป็นสคริปต์ ครับสคริปต์ก็บ่ถิ้มของเก่าเอาใจ วัยรุ่นสายวัยรุ่นคือเก่าครับวัยรุ่นผู้มักเต้ยแต่ว่าก็บ่ถิ้ม ศิลปวัฒนธรรมอีสานบ้านเราคือเก่าครับ ปีนี้ก็ได้กลอนลำจากบรมครูเพิ่นมา สงครามใจ เอามาลำเรื่อง เป็น เวอร์ชันซานเล้านะครับก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อนะครับลำเรื่องปีนี้สิ จั่งใด
เอามา renovate ซ้ำมา renovate ซ้ำมาเฮ็ดเป็นเวอร์ชันของซานเล้าใหม่
<laughs> ครับ
นะครับก็ ถือว่าความพร้อมในปีนี้ก็ ทางผู้บริหารเองก็คิดว่าพร้อมเต็มที่เหมือนกัน
เต็มร้อยครับถ้าว่าพร้อมนี่เต็มร้อยเลยครับอันนี้คือคำถามที่แบบคนอยากรู้คนสงสัยหลาย
เต็ม 100% ถามมากที่สุดถามมากที่สุด
หลายแล้วก็เราพยายามแบบพยายามอธิบายไปก็หลายครับก็คือต้นกำเนิดซานเล้าอีหลีนี่ก็คือเกิดจากโควิดตั้งแต่สมัยเป็นพระเอกหมอลำเนาะนะครับอยู่กับวงอีพ่อเรานะครับอยู่ระเบียบวาทะศิลป์โควิดมา ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง นอนอยู่เรือนอยู่ซานซื่อๆนอนเป็นอาทิตย์ คิดเล่นคิดหัวพี่น้องแฟนคลับก็เลยว่าเอ้าอั่นมาร้องเพลงสู่ฟังแหน่คือบ่ไลฟ์สดร้องเพลงสู่ฟังแหน่ จับโทรศัพท์ขึ้นได้ร้องเพลงอ่อยๆขึ้น บัดนี้ร้องไปร้องมาก็เพิ่นก็สิให้เพิ่นให้ทิปบัดนี้ ร้องเพลงนี้ฟังแหน่ทิป เท่านั้นเท่านี้ จากร้องนั่งธรรมดาก็เริ่มแต่งตัวเดะบัดนี้เฮ็ดแต่งตัว ซื้อลำโพงซื้อ ไฟมาประดับเฮ็ดเป็นเหมือนเวทีเฮ็ดอยู่เล้าเข้าหลังบ้านมันคือเวทีเนาะมันสามารถเฮ็ดได้ข้างหลังบ้านนะครับ ก็เฮ็ดต่อเติมเอาไฟเอาฉากเอาผ้าม่านเอาหยังมาใส่เป็นฮ้านหมอลำฮ้านหนึ่ง แต่ว่า ให้พี่น้องได้เบิ่งแค่อยู่ในออนไลน์นะครับอยู่ในโทรศัพท์ ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆจากลำผู้เดียวร้องผู้เดียวลำผู้เดียวร้องผู้เดียวบัดนี้ก็ มีเพื่อนศิลปินอยู่ใกล้ชิดติดเคียง ก็มาร่วม แสดง เริ่มจากเปิดคาราโอเกะซื่อๆก็เริ่มเอาดนตรีสดมาใส่ เอาแดนเซอร์มาใส่จนกลายเป็นกลุ่มที่แรกเฮ็ดกลุ่มเปิดนะครับกลุ่มเปิดบัดนี้พี่น้องให้การตอบรับดีเลยเฮ็ดเป็นกลุ่มปิดช่วงโควิดกลุ่มปิดกำลังบูมนะครับก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆ พี่น้องให้การตอบรับเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮาก็โอ้ยากลำบากอยู่ครับแบบว่าแนวว่าโควิดเนาะ
เจอทุกอย่าง
เนี่ย
นับตั้งแต่การรวมตัวคนกันตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตั้งแต่การขออนุญาต
ต้องตรวจต้องกันนี่โอ้ยสุอย่างพี่น้องก็สิผ่านมา
หลายอย่างเลยพี่น้อง เจอทุกรูปแบบ
คำว่าซานเล้าก็ มาจากไปไลฟ์สดอยู่เล้า
อยู่เล่าเขาอยู่ยุ้งข้าว
อยู่เล้าเขา ยุงเขาบ้านเฮาบัดนี้แฟนคลับแฟนเพลงก็ว่าซานเล้าบันเทิงศิลป์ซานเล้าบันเทิงศิลป์มาแล้วซานเล้าบันเทิงศิลป์มาแล้ว คำนี้ก็เลยเกิดจากแฟนคลับเกิดจาก พี่น้องที่เพิ่นได้เบิ่ง ซานเล้าเพิ่นเอิ้น ก็เลยได้ชื่อนี้มาซานเล้าบันเทิงศิลป์
เราก็เลยบ่ถิ่มชื่อเก่าเฮาก็เลยว่าเอาชื่อที่เป็นจุดกำเนิดเรานี่แหละจุดที่เฮ็ดให้เฮา
แม่น
โด่งดังขึ้นมาในยุคสมัยนั้นนั่นล่ะเอามาเป็นชื่อวงคณะหมอลำก็ซ้ำที่แรกคุยกันได้คุยกันอยู่ว่าเอ๊ะ เราจะเปลี่ยนชื่อวงดีไหม <laughs> เฮาสิมันชื่อคือแปลกๆว่ามันเป็นตาหัวบ่จังซี่แหมก็คุยกันอยู่แล้วเราจะเปลี่ยนดีไหมเฮาสิเอาชื่อให้มันม่วนๆบ่
เปลี่ยนชื่อวงบ่ อืม
ก็เลยสรุปกันแล้วคือว่าเอาเป็นชื่อที่เป็นจุดกำเนิดจุดที่เฮ็ดให้เฮามีเวทีนี่ล่ะเอาเป็นซานเล้าบันเทิงศิลป์
ที่แรกก็ ไลฟ์สดซื่อๆเดะเนาะครับไลฟ์สดซื่อๆไลฟ์กลุ่มปิดซื่อๆบ่ทันได้ว่าสิเฮ็ดเป็นวงเดะ
บ่ได้ว่าสิตั้งเป็นวง
บ่ทันได้ว่าเป็นวงหลังจากลาอีพ่อ ทาง วงเก่านะครับอีพ่อเปียทางระเบียบวาทะศิลป์ลาเพิ่นลงที่แรกว่าสิมาเฮ็ดธุรกิจ ของเจ้าของนะครับแล้วก็สิเฮ็ดกลุ่มปิดไปเรื่อยๆบัดทีนี้ จั่งใดมีเจ้าภาพ
เจ้าภาพจ้าง
อีแม่เลามาฮอดสำนักงาน อันจ้างได้บ่พะนะ จุดกำเนิด
มาเบิ่งไลฟ์สดเนาะมาเบิ่งไลฟ์สดแล้วคิดอยากจ้าง
มาเบิ่งไลฟ์สดบัดนี้ จ้างได้บ่ว่าซั่น เอ้าจ้างก็จ้างติล่ะแม่ซั้นดอกก็เลยได้ไปลำเอ้าก็เลยได้ตั้งก็เลยได้พากันรวมตัวกันไป
บัดนี้คนเห็นเนาะคนเห็นงานนั่นบัดนี้เพิ่นก็ถามมาต่ออีกบัดนี้ราคาเท่าใดวงนี้จังซี่ก็ติดต่อกันมาตั้งแต่วันนั้นแหละ
แม่น แม่นรับเบิดเดะครับแต่กี้พี่ป๊อบ
ปีที่ตั้งวงพ.ศ.ใด
60
2064บ่64 กับ
64 64 64ครับ
64 64
65พร้อมกับขวัญใจแฟนบ่หรือว่าหลัง หรือว่าปีบังหัน65 บ่
ขั้นเปรียบเทียบไลฟ์สดนี่คู่กันมากเนาะคู่กันมาก
คู่กัน
อ๋อ
แต่ว่าพี่แมนเนี่ยตั้งเป็นวงใหญ่ก่อน
ก่อน
แม่น
ของเราเนี่ยยังเป็นรูปแบบมินิคอนเสิร์ตยังเป็นคอนเสิร์ตอยู่
ยังเป็นคอนเสิร์ต
แต่ว่ามาตั้งอีหลีเป็นปี65พร้อมอีสานนครศิลป์บ่
เป็นวงหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์วงขนาดกลางเนี่ยเป็นปี65ปีที่แล้วครับผม
อ๋อปีบังหัน
แมนครับ
พร้อมกับอีสานนครศิลป์เนาะ
แม่น
บัดนี้ ตอนที่ตัดสินใจเฮ็ดวงนี่เป็นจั่งใดคือว่าได้เฮ็ดวงใหญ่เลยขนาดกลางเนี่ย
คือเราบ่ได้ตั้งใจที่สิเฮ็ดวงใหญ่เดะครับมันขึ้นอยู่คือ เจ้าภาพ เจ้าภาพจ้างแต่กี้นั่นร
เราเอาตามงบั
บตามงบ วงน้อย หลักหมื่นก็ไปวงกลางก็ไปวงใหญ่ก็ไปจั่งซี้นะครับคือเอาง่ายว่าเป็นหมอลำแบบ หมอลำสามารถ ปรับตัวได้ทุกรูปแบบสิไปแบบรับเชิญผู้เดียวก็ไปจั่งซี้นะครับรับหมดทุกอย่าง
แบบมินิมินิแบบมินิกลับไป
บัดนี้ แม่นบัดทีนี้งานวงใหญ่เข้ามาหลาย ลำสอดแจ้งนี่ครับเอ้ยลำตีสาม
ปีสาม
วงใหญ่ลำตีฮอดตีสาม
สมัยตั้งต้นทีแรก
6 ชั่วโมงลำ6ชั่วโมงบัดทีนี้เจ้าภาพก็เอาคือบ่ลำสอดแจ้งคือบ่ลำสอดแจ้ง ก็เลยได้เฮ็ดสอดแจ้ง รับก็เลยรับสอดแจ้ง ขอตืมเจ้าภาพเพิ่น
แต่ก่อนนั่นเป็นหยังว่าบ่เฮ็ดวงใหญ่เนาะ เดิมทีเปิดวงแรกๆนี่นางเอกนั่นมี3คน พระเอกมีจักคน
ตัวลำนั่นตัวลำมี6คนลำฮอดตีสาม
6 คน ฮอดตีสาม
เป็นหยังคือบ่กล้ารับฮอดสอดแจ้งติ มันบ่มีตัวลำสมัยก่อนสมัยที่เฮ็ดวงใหม่ๆบ่ทันได้มีตัวลำครับบ่ทันได้กล้ารับ เพิ่นเข้ามารับศิลปินเข้ามานะครับก็เลยได้ลำฮอดตีสามบัดนี้ พอลำสอดแจ้งก็เลยหาศิลปินมาสมทบกับลำได้ฮอดสอดแจ้ง
เสริมมาเรื่อยๆ
เสริมมาเรื่อยๆจากวงใหญ่ที่คิดว่า ในความเฮาว่าใหญ่แล้วแต่ว่าเพิ่นอาจจะมองเป็นวงน้อยเฮาก็เริ่มแบบว่าเอ้ยเวทีเฮาต่อจั่งซี้บ่ต่อออกไปอีกบ่เพิ่มขึ้นอีกบ่เอาไฟมาใส่อีกเอาแดนเซอร์มาใส่อีกบ่คือเฮาปรับไปตามฤดูกาลเลยครับปรับในฤดูกาลนั้นเลย มัน พี่น้องสิเห็นในช่วงที่เปิดวงใหม่ๆ จนฮอดมื้อปิดวงของปีที่แล้วมันสิแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเพราะว่าเฮาปรับตามงบนะครับตามงบเจ้าภาพเจ้าภาพอยากได้อันเอานี่มาให้แม่แหน่เอานี่มาให้แหน่จั่งซี้นะครับเฮาก็เลยเฮ็ดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจนมันเติบโต
ตามงบ ปรับตามกำลังของเราคือว่าเฮาบ่ก้าวกระโดด
แม่นครับ
เราจะมีการวางแผนไว้ว่าเฮาสิค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไปหมายถึงว่าเราก็จะดูทิศทางของเราก่อนเกิดเฮาขึ้นไปบุ๊บมันบ่รอดมามันก็สิย้านพากันย้านว่าโอ้ยเกิดเฮาเฮ็ดวงใหญ่แล้วมันสิไปได้บ่มันสิรอดบ่ก็เลยดูกระแสเนาะทีแรกก็โอ้ถือว่าล้มลุกคลุกคลานอยู่ครับช่วงแรกๆ
ย้าน ย้านมากันล้ม จนสิเซาพู้นเดะครับ
จนได้ชวนกันว่าเฮาเซาบ่เฮาหยุดบ่มันคือเมื่อยแท้มันคือมีแต่ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือด้วยความที่
เซาเถาะ
ก็บ่เคยเฮ็ดหมอลำใหญ่เนาะผมก็บ่เคยเฮ็ดหมอลำใหญ่บ่เคยรู้เรื่องหมอลำเลย
บ่เคยรู้เรื่อง
บัดนี้เฮาก็เลยคิดเอ๊ะมันคือเมื่อยแท้เนาะ <laughs> เจอปัญหาคอนวอยเจอปัญหา หลายอย่างทุกปัญหาทุกแผนกเลยเจอมาหมดแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแข็งแกร่งขึ้น
ทุกปัญหา
จังซี่นะครับเราก็เลยค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ไปทีละอย่างค่อยๆแก้ไปทีละจุดทีละจุดจนมาถึงช่วงกลางฤดูกาลเนาะปีที่แล้วช่วงกลางฤดูกาลช่วง
ช่วงมีนากุมภามีนาครับ
กุมภามีนา ได้ปรับวงขึ้นเป็นรับสอดแจ้ง
รับสอดแจ้งก็เลยอั่นพี่น้องก็ติล่ะครับแฟนคลับแล้วก็เจ้าภาพเพิ่นก็ว่าเอ้าหล่าคือบ่อั่นแดนเซอร์คือ เอามาตื่มกันอีกแหน่พระเอกนางเอกเอามาใส่กันอีกแหน่ก็เลยหามาช่วงกลางฤดูกาลเวทีขยายอีกแหน่ก็เฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดตามเพิ่นหมดทุกอย่าง
ก็ขยาย ฤดูกาลที่ผ่านมาคิวงานอยู่ที่140คิวงานครับ140กว่าเนาะอันนี้ผมก็บ่ได้บุ๊กไว้ก็อยู่ประมาณนี้คือว่ามันเกินความตั้งใจคุยกันไว้ว่าถ้าเกิน100เนี่ยถือว่าเฮาสำเร็จแล้ว ก็บ่คิดว่าสิฮอด100บ่คิดครับบัดนี้ผมมารีดเบิ่งเนี่ยแม้แต่ออกงานไปจนจบฤดูกาลก็ไม่รู้ว่ากี่คิวงานทีนี้ก็เลยมาดูเอกสารดู list ดูว่าลองดูซิว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราออกกี่งานจังซี่นะครับเฮาก็เลยค่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆก็บ่ได้ตั้งเป้าไว้เนาะ
เฮา ก็การันตี บ่ได้ตั้งเป้าแต่ว่าเราการันตีให้ทีมงานเพราะว่าช่วงที่เราออกงานไปเราก็มีเจ้าภาพที่เพิ่นจ้างข้ามปีมาจั่งซี้นะครับตอนนี้ก็ book ไว้ก็คือบล็อกไว้ให้ทีมงานก็คือ120คิว
อืม
120คิวนี่คือ
การันตีเนาะ
การันตีครับ
คือมันเกินแล้วว่าง่ายๆคือคำว่าการันตีเนี่ยเฮากับเป็นห่วงลูกน้องห่วงบุคลากรเฮาว่าเกิดมาอยู่นำหมอลำใหม่มันล่ะเขาก็จะมองอย่างนี้นะหมอลำใหม่ตั้งได้ปีที่2มันสิมีงานให้บ่มันสิเป็นจังได๋บ่เฮาเลยบอกว่าผมการันตีไว้ให้แล้วว่า120คิวงานเนี่ยคือมันผ่านมาตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลแล้วในจำนวนคิวงานนี้ณตอนนี้มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะครับขึ้นมาเรื่อยๆทีนี้คำว่าตั้งเป้าไหม
มันเกินแล้วครับคือมันเกินแล้ว แม่น
มันก็บ่ได้ตั้งเป้าว่าต้อง200ต้อง300ต้องจังซี่เนาะเฮาบ่ได้ตั้งไว้ตรงนั้นเราไม่ได้ตั้งยอดไว้
บ่ได้ตั้งเป้าครับก็คือ เกิน100นี่คือมันเกินเป้าเราแล้วสำหรับปีที่สองนี่ครับคือมันเกินแล้วครับถ้าเป็นจุดแข็งถ้าคือเรามองในคำว่าเจ้าภาพเพิ่นมาจ้างเนาะครับก็คือ
มันเกินความตั้งใจ
หนึ่งล่ะบุคลากรเราสิเป็น เขาเอิ้นว่ามีกระแสทางโซเชียลหลายคนจั่งซี้นะครับ ดังดังก็หลายคนหมายถึงว่ามีกระแส ครับมีกระแส
อยู่ในวงการ
ในวงการหมอลำที่เจ้าภาพเพิ่นรู้จักก็หลายคนจั่งซี้นะครับแล้วก็ การสคริปต์ของเราสิคือแบบ บ่ให้นั่ง
เน้นเต้ย
เน้นเต้ย
เน้น
เต้ยบ่เซานี่ล่ะเขาเอิ้นหมอลำเต้ยบ่เซาซานเล่าบันเทิงศิลป์
แม่น คือเราเอาเรามองแค่ว่าคือคนมาเบิ่งหมอลำเนาะครับพี่ป๊อบเรามาคนเนี่ยเขาอยากมีความสุขเขาอยากรีแลกซ์เขาอยากม่วน มาม่วนหน้าร้านมาเต้นหน้าร้านเราก็เลยเฮ็ดสคริปต์ที่มันแบบเป็นแบบนี้ ครับแฟนคลับเจ้าภาพเพิ่นก็เลย ติดใจเพิ่นก็เลยมักเพิ่นก็เลยนำจ้าง ญ้อนว่านี่ล่ะครับ เอกลักษณ์ของเราคือเน้นบ่ให้นั่งเน้นเต้ย
เต้ย
เน้นเต้ย
ครับ
เต้ย
บัดนี้ปีนี้ได้ผู้ใดเข้ามาเสริมทัพในคำว่าศิลปินแหน่หรือว่างานโชว์แสงสีเสียงเนี่ย
ครับก็ศิลปินเนาะครับศิลปินที่เอามาเสริม คือความตั้งใจของบูธเนี่ยคือ อยากได้เจนใหม่เจนใหม่คือเราเอา บุคลากรที่ไม่เคยเป็นหมอลำ ไม่เคยมาเป็นหมอลำหมู่เคยเป็นอาจจะเป็นนักร้องหรือเป็นศิลปิน เข้า มาลองมาทดสอบนะครับมาปั้น เอิ้นว่ามาปั้นนะครับแล้วก็มีถือว่าเป็นพ่อครูแม่ครูของบรมครูของหมอลำก็หลายคนก็ได้อีแม่บุญเลิศนะครับบุญเลิศป้าสะอื้น ก็ได้เข้ามาร่วมงานนำ
มาเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นผู้อาวุโส
นะครับแล้วก็พี่หยาดรุ่งอุไรพรนะครับจาก ทาง
ทั้ง
เสียงอีสาน
ประสบการณ์เพิ่นก็อยู่บนเวทีมาก็
นะครับประสบการณ์ก็หลาย
20-30 ปี ก็ได้พี่หยาดรุ้งอุไรพรกับคุณแม่บุญเลิศ
ครับ นอกนั้นก็เป็นศิลปินเจนใหม่ที่บ่เคยเป็นหมอลำหมู่
เนาะ
นะครับหลายคน นะครับมาอยู่นำเพื่อที่อยากให้ คือเฮาในความตั้งใจของบุญล่ะครับอยากให้แบบ ทุกอย่างมันใหม่
คือสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาใหม่
เป็นหมอลำใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ ครับ
ถือว่าเป็นหมอลำที่สร้างขึ้นมาใหม่สร้างตั้งแต่หัวหน้าจนฮอดบุคลากรในทีมงานพุ่นล่ะ
แม่น ครับ
ฤดูกาลหน้าอีหยังที่เป็นไฮไลท์ของวงเลยสิเป็นว่าสิเป็นโชว์วัฒนธรรมโชว์ของหัวหน้าวงผู้นำทีมงานหรืออีหยังลอง
คือฤดูกาลสิฮอดเนาะครับฤดูกาลหน้าก็คือโชว์ ความพร้อมของ การ create ของบูธพร้อมมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว เพราะพร้อมทั้ง ระบบทุกอย่างเขาพร้อมขึ้น บูธก็สามารถที่จะลงรายละเอียดโชว์ให้มันได้หนักขึ้น นะครับครูที่มาสอนก็คือคุณครูเท็ดดี้นะครับก็คือเป็นรุ่นน้องอยู่วิทยาลัยศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับก็คือน้องเป็นคนที่สอนวงโปงลางแล้วก็ได้รับถ้วยพระราชทานหลายถ้วยคืองานโชว์แต่ละงานโชว์บุญจะเป็นงานออก contemp จะบ่เป็นโชว์เป็นวัฒนธรรมจ๋า วัฒนธรรมที่ contemp ก็คือกลึงเต้น กลึงฟ้อน ครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของซานเล้าถ้าเป็นโชว์วัฒนธรรม มีหลายโชว์ อยากนำเสนอเกี่ยวกับร้อยเอ็ด คนร้อยเอ็ดเอกลักษณ์ของร้อยเอ็ด จัดเต็มในฤดูกาลนี้มีแน่นอนครับแล้วก็เป็นโชว์วัฒนธรรม ความม่วนความซื่นของภาคของคนอีสาน กลองยาวเอากลองยาวมาเล่นปีนี้ นะครับแล้วก็เป็นโชว์อีกโชว์หนึ่งคือโชว์เกี่ยวกับความเชื่อ ก็คือโชว์ของ พญานาคในปีนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์หลักๆ
อนาคตข้างหน้า3 ปี 5 ปี 7 ปีโอกาสที่ซานเล้าบันเทิงศิลป์จะขยับไปเป็นหมอลำวงใหญ่มีโอกาสส่ำใด หรือมีความคาดหวังบ่สำหรับ ผู้บริหารของซานเล้าบันเทิงศิลป์
สำหรับบูธ คือเราไม่ได้คาดหวังมาตั้งแต่แรก แม่นเท่าซุมื้อนี้ก็บ่แม่นความคาดหวัง ของตัวบูธหรือของผู้บริหารเลยครับคือมันมาของมันเองทุกอย่างเลยความคิดของเราเมื่อมันแบบว่ามันมาปึ๊บเราก็ต้องไปนำมันไปนำมันเรื่อยๆแม่นครับเราต้องไปนำมันเรื่อยๆไปจนกว่าเราสิสุด
มันมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว
สุดคำว่าสุดของเรานี่คือสุดในรูปแบบที่เราตั้งไว้ ตั้งว่าสิสร้างมันแบบนี้เด้ออ้ายแต่บ่รู้ว่ามันสิไปฮอดวงส่ำใดบ่รู้ว่าสิฮอดใหญ่ส่ำใด
ไม่รู้อาจจะไปแตะใหญ่ไหมหรืออาจจะอยู่ฟอร์มไว้คงไว้ลักษณะนี้
ก็ แม่น แม่นครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เจ้าภาพ
มันอยู่กับพี่กับน้อง
ครับ
อยู่กับแรงใจ
ว่าเพิ่นสิให้ความตอบรับส่ำใดครับฝากพี่น้องสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์ฤดูกาลปีที่2นี้นะครับมีอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งหลายสิ่งหลายอย่าง แน่นอน นะครับสำหรับเป็นห่วงพี่น้องผู้ลางคนว่าอันซานเล้าได้แดนเซอร์ทีมเนาะนะครับคำว่าทีมของเฮานี่คือ เฮา book ไว้เพื่อที่จะให้มันเป็นแบบนี้นะครับบ่แม่นว่าตั้งใจที่อยากเป็นทีมคือเป็นความตั้งใจของบูธที่อยาก book ไว้ว่าแดนเซอร์ต้องเป็นแบบนี้นะครับอยากให้เป็นแบบแดนเซอร์ทีม แต่คำว่าทีมนี้คือเฮามีครูที่ มากความสามารถมาดูแลนะครับเรื่องเต้นปีนี้บ่มีหยังน่าเป็นห่วง เรื่องชุดบ่มีหยังน่าเป็นห่วงแน่นอนเรื่องโชว์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเรื่องลำก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วงเลยครับในฤดูกาลนี้อยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งเปิดใจเบิ่งสักเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องสิฮักซานเล้า ก็ฝากฤดูกาลปีที่2ไว้นำนะครับแล้วก็ฝากทีมงานเจ้าภาพนำเด้อนะครับยังเป็นหมอลำขนาดกลาง นะครับเป็นหมอลำขนาดกลาง ราคากลางๆแต่การแสดง คุณภาพ เกินร้อยครับ
ครับผมในผมเองนะครับในฐานะผู้บริหารนะครับผมก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับเจ้าภาพที่กำลังมองหาหมอลำมองหามหรสพนะครับไปร่วมสมโภชในงานครับฝากทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับปีนี้จัดเต็มนะครับเวทีเครื่องเสียงเซตใหม่ทั้งหมดนะครับบุคลากรร่วม200ชีวิตนะครับที่จะร่วมเดินทางในฤดูกาลที่2ของเรานะครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับโทรมาสอบถามราคาได้ครับนะครับราคาอยู่ระดับกลางนะครับอยู่ระดับกลางแล้วก็การแสดงของเฮาก็จัดเต็มคือจังหัวหน้าเพิ่นว่าครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ให้รอพี่ที่ผู้ยอด บ่าวสิเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยบ่ ผู้น้ำน้ำจนช่วยให้น้องป่วย หัวใจ เกิดมา เสียงกระเบาเบา ใจหักอ่อนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงให้เป็นห่วงคนที่เคยสัญญา น้องจ๋าสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา ทำเสือหาเอินวาจา โอ้ยว่าผู้ตัวใหญ่ไอ้มาถึงหัวใจหลวงพ่อมาถึงตั้งแต่หึงทำไมธรรมดาบ้างน้องบ้านน้อยใจเป็นผมนกกินพ่อยพอลอยตัวใหญ่เนี่ยมาแต่ดอกน้องแต่กระบอกเดียว เหงื่อซึมไหลเต็มอาญา น้ำตาไหลอาเป็นลม คิดพอเทคอยกอดที่เคยบังจมออกแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพ กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวทุกใจเด้ความมักมาลงสาวย้อนผู้สาวเกมมาลาใจดำน้องบ่จำเลยบ่สัญญา นัดไอ้มาครบรอบ1 ปี น้องเอ๋ยสร้างมามีชีวีสายลมตีไอ้นี้ยังเฝ้ารอ โอ้อยากบอกเธอเกินหาวาจาบ่ได้ฝันแม่นแต่กูหรือไปอยู่เป่าอยู่ทางไกลทุกหัวใจหลายเด้ทางอายนกที่ต้องหลังมาบ่อยละบ่ละบ่อยบ่อยใจบ่อนละเบิ่งเป็นสีหมอกลงต้องโดยตา อยู่ไหนไอ้ลองเป็นตาตำดงตำมาตำดอนข้าผู้เขาตำเขาแก้มมาน้อยคืนมาได้กอดมากอดอ้อมแขนบ่นอนมากอดอ้อมแขนบ่นอนมากอด ไอ้ ใส่ลมตนหูดังตาใส่ลมตนหูดังตาลำพังอาปานไอ้เท่าดังแสงลมตั้งที่น้ำนมเยิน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 แม่บ่นอไอ้มารอรอน้องอยู่เก่าทักของเขาจะได้เพ่มาไอ้ขึ้นมาทางที่เมืองเดิม ที่ เป็นเลขก่อนรับอมตะครับ พร้อมหรือยังความหวังของเราพร้อมหรือยังที่มันพนอ ตาที่เฝ้ารอตาที่น้อยต้องตกลง ของไปจะร่วมทางชีวิตเชื่อสนิทไม่เป็นอันตาเร็ว ถ้าไม่พร้อมให้น้องบอกตามตรงเกิดที่ตกลงของจะมอบดี จะไม่บ่นรวยจนจะไม่ขี้ ได้เจ้าคิดมาได้เกิดแสนดี ทั้งสู่ฟ้า และสุรินทา เครื่องดนตรีกับก้อนเกลือไม่ คุณเอ๋ยอย่าเสียใจลูกตาบอกได้ยังมาบอกเดือนนี้พี่ก้อนทั้งเมื่อน้องกลับมาแบบละมุนสาธุเมียนกินยังฉันยังเป็นกันยังเนียนดอกเอาตั้งต่อมาคือเอากระเลียวที่ป้าไปอยากยากระดานหวยสยามบาดยาเมา ให้เจ้ามวยคุยคอยอแขนให้เจ้าทำต้องแอนแนมคิดไปนำอาไปตะนนไหลเส้นคนเห็นกับพวกทองอยู่ทางหลังเป็นโดดังมา อายมาไว้พรกะชอนตาตะไบ อนาคตไกลคงไม่เศร้าเหงาที่ว่า ถ้าเจ้าเหงาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาต่อไปเถิดน้ำอ่อนลูกเอานะ ปีนี้บ้างเสียวกันแต่บ้านพี่บ่อยู่ไกลปีนี้บ้างเสียใจกันแต่บ้านพี่อยู่ห่างปีนี้พ่ออยากออกหลังข้างนั้นเป่าไปใส่พี่พ่ออยากข้ามท้องบ้านเอาใช้กันละจังบักแอมปันว่าน้องเอากันเออ